เคยกลัวนะคะ เพราะว่าทำมาที่อื่นแล้วมันไม่ดีแล้วมันมีปัญหา
สวัสดีค่ะ
หลายสวัสดีค่ะ
เป็นคนไข้เราตั้งแต่ปี 59 นะคะ 9 ปีแล้วนะคะทำรากฟันเทียมเสร็จก็ปรึกษาพี่หมอโชคอยากจะเปลี่ยนแปลงรอยยิ้มนะครับ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยวีเนียร์เนี่ยทำแป๊บเดียวมันจะพังไหมมันจะมีกลิ่นปากหรือเปล่าทำแล้วมันไม่ยั่งยืนใช้อะไรได้ไหมใช้มา 9 ปีแล้ว เป็นไงบ้าง
ก็ดูค่ะ อันนี้ตั้งแต่ทำไปก็คือชีวิตเปลี่ยนนะคะ ทุกคนแบบว่าวิแบบไปทำที่ไหนมาฟันสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ชีวิตอย่างดีมา9 ปีแล้วค่ะ
ถามหน่อยสำหรับคนที่แบบยังกลัวการทำฟันกลัวการทำฟันไหม
เคยกลัวนะคะ เพราะว่าทำมาที่อื่นแล้วมันไม่ดีแล้วมันมีปัญหาหลายทีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเจ้าวีเนียร์ใช่ไหมที่เราแก้ให้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น
ก็มั่นใจไม่มั่นใจก็9 ปีอะอยู่ด้วยกันมา <laughs> ทั้งอุดฟันทั้งแบบครอบฟันทั้งทำรากฟันเทียมทำทุกอย่างแล้วค่ะที่นี่บริการดีนะคะมีเทคโนโลยีใหม่ๆมาตลอดเลยก็ทำให้มั่นใจด้วยว่ามีการโชว์ว่าเอ็กซเรย์มาแบบนี้มีการให้ข้อมูลแบบแน่นมากค่ะมั่นใจค่ะ
ขอบคุณนะคะ